สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ คลิปนี้พามาชมหัวลาก ฮีโน่ FY สวยงามมากเลยครับคันนี้ ตอนนี้วางเครื่อง K13C นะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดูครับไปเอ๊ะ นายบอยอ่ะบอย มา ลองดูหน่อยลองดูหน่อยเดี๋ยวเกียร์แบบไหนพี่
งัดใบจากปุ๊บไปเลย
เลี้ยงแล้วเหรอ
นี่แหละคนนี้แหละ อนาคตได้คำเนี่ย ไปกับขี่ชนิดที่3เกียร์แบบไหนอายุขึ้นบอกหน่อย ขึ้นเขาชนตะโกไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
รับประกัน
<laughs> รับประกัน หัวเป็นหัวนอกครับวางมาใหม่ครับ หัวนอกปิดกิ๊บเลย ภาษาญี่ปุ่นยังมีอยู่เลยครับ โอ้เสียงนิ่มมากเลย วางเครื่องมาใหม่ เป็น K13C ครับ ช่วงล่าง10น็อตครับเบรกแห้ง นี่10น็อตโล่นะครับไง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่10น็อต เบรกแห้ง เดี๋ยวจะไปลองวิ่งดู น้ำมันมีไหมเนี่ยพี่ ไปลองวิ่งถนนลาดยางดู
ได้เลย
อู้กริบดีแท้
เป็นแอร์เขาเลย
ตายดิมีเลยเนาะ
เบอร์มึก
เย็นเย็นเอเย็นเปิดดูแล้ว
ไม่เลย
กริบเลยอ่ะ กริบเลยครับ หัวนอกครับ โทรศัพท์นี้ทำไมมันชอบ ยิกขยิกจังเลยฮะ เอาเบาะมันหายไปไหนวะ บ่อย
ไม่มีเลย
ฮะ โอ้ป้าได้มิกด้วยเฮ้ย
มิกเซอร์
ปะโถ สุดจัด รอลมเหรอ
ลมแล้ว
ไหนเกียร์ไปทางไหนเขาบอกแล้วบอก
บอกแล้ว
มีเบรกลมไหม
ฮะ
ตัวนั้นเบรกอะไร นี่ข้างพวงมาลัยอ่ะ
นี่นะ
นี่ เบรกลมใช่ไหม
มันรั่วป่ะ
แบบไหนนี่ โอ้เอเย็นอยู่ครับขนาดจอดนานแล้วนะเนี่ย เอยังเย็นอยู่เลยครับดูครับเดิมๆนี้มากเลย
โอ้อันนี้มันล็อกเลย
โอ้ อะไรล็อก ไป
บอกมันได้แค่นี้เหรอ
ไม่มันเลื่อนได้ บอกมันเลื่อนได้อยู่ เห็นไหมข้างล่างน่ะ เออ อันแรก เอาเลื่อนหน้าเหรอ
ฮะ
เลื่อนไปหน้าเหรอ
เริ่มมานานแล้ว
ไปลงถนนลาดยาวเลย เอา เกียร์อะไรเนี่ย
ที่หนึ่ง
อู้ เกียร์หนึ่งเหรอ
ที่หนึ่ง
เฮ้ยทำไมเร็วแท้วะ เกียร์บอกเกียร์แล้วใช่ไหม มาดูครับเซบอย เราจะลองขับดูว่ามันเร็วกว่าซูเปอร์เกตไหม รอบมันได้ไหมเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนเกียร์มา3 ลูกแล้ว เขาไล่รอบให้มันได้ครับ
ไปไหนนี่บ่ ไปนี่
เดี๋ยวซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เกียร์หนึ่งแล้วเนี่ย
ที่หนึ่ง
ออกเกียร์สองเลย อู้เกียร์สอง มีกี่เกียร์
เมื่อกี้บอกว่าเจ็ด
7 เกียร์ครับ จะดูว่ารอบมันเร็วแค่ไหน มันเร็วกว่าซูเปอร์เกตเยอะไหม อู้
เกียร์สามหมดเลย
สามเหรอ
สาม
อู้
สี่ เกียร์มันใส่ยากว่ะพี่
เหรอ
เออมันแน่นๆหน่อย
ห้า
อ๋อดับ
เป็นไร
ดับ
ตามไหม เหมือนมันต้อง remap วะ ถ้าเหยียบผิดจังหวะมันดับเลย นี่เกียร์อะไร
อ่า
ครับ สับหกเลยไม่ต้องเหยียบลากแรง
นี่ตัดเลย
ฮะ
ตัดเลย
ตัดบ่
เออ
นี่ตัดแล้วบ่
ตัดตัด
ตัดบ่ ทำไมมันตัดวะ
ที่บอกว่าตัด
ฮะ แสดงว่าต้อง remap แน่นอนเลย ต้องจูนกล่อง มันต้องรู้จังหวะบ่อย เกียร์อะไร
อืม
เกียร์อะไรเนี่ย
ตัดอีกแล้ว
ฮะ
ตัดอีกแล้ว
ใช่ไหมปิดแอร์ดิ เออดับเลยสตาร์ท
ยัง
เออเข้าเกียร์ไปถูกเอง
ไม่ใช่ นี่เกียร์หกเนี่ย ถ้าเหยียบแรงมันดังมันตัดเลยพี่
ตัดแล้วมันต้องจูนกล่อง นี่เกียร์อะไร
เกียร์หก
เอาสับเจ็ดเลย
ตัดอีกแล้ว นี่เจ็ด
ใช่ไหม
ตัดอีกแล้ว โอ้รถเลยว่ะ
เอ้า มันตัดบ่อยแท้ ติดยัง มันตัดเลยนะ
เออ
เป็นกับกล่องแน่นอนเลย นี่เกียร์เจ็ดใช่ไหม
นี่เจ็ดแล้ว
เอาลองดูดิ เจ็ดแล้วครับ เอ๊ะทำไมมันตัดบ่อยอย่างเลย
นี่ตัดแล้ว
ฮะ
ตัดแล้วเนี่ย
ตัดแล้ว
เออ เหยียบพอเหยียบปุ๊บปุ๊บตัดเลย
อ๋อ เอากลับรถเลย เป็นอะไรวะ
นี่จะลองอะไรลองไงจะรู้สิ
เออ
มันตัดอันเนี้ย
เดี๋ยวรถมา มันตัดทำไมมันตัดได้วะเป็นอะไรวะ เดี๋ยวต้องโทรไปสอบถามช่างแล้ว อาการแบบนี้มันเป็นยังไง คือวิ่งวิ่งไปเหยียบไปมันตัดเลยใช่ไหม
เออถ้าขึ้นพูดเราจะกะว่าจะเหยียบให้มันส่งมันนี่รอบเลยตัดเลยพรึดเลย
ตัดเลยนะ
เออ
ดับเลยใช่ไหม
ดับเลย
อ๋อเป็นกับกล่องแน่นอนเลย กล่องสั่งตัดเลยเนี่ย กล่องมันสั่งตัดดับเลยอ่ะ เออเข้าเกียร์ถอยได้เว้ยแต่รอบได้เนาะ
รอบได้
ลองวิ่งเกียร์เจ็ดดูเราแบบเหยียบไปเรื่อยนะ จะดูว่ารอบมันจะเร็วกว่าซูเปอร์เกตไหมรอบมันได้ไหม เราเหยียบแบบนิ่มๆอ่ะเราอย่าไปเหยียบแรง เพราะว่าพวกนี้การเร่งไฟฟ้ามันบางทีมันตัดเลยนะ อู้เปิดกระจกดิบอย เสียงเทอร์โบยังเพาะเลย โอ้ไฟฟ้าใช้ได้
ครับ
แจ๋ว อู้ บอสเสียงไหม โอ้ โห เสียงเทอร์โบพอเนาะ
ครับ
โอ้ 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 เหมือนรถใหม่เลยอ่ะ
ถ้าเหยียบแรงกว่านี้มันตัด
อันนี้เกียร์อะไร
เกียร์ห้า
เอาใส่เจ็ดเลย นี่ใส่เกียร์เจ็ดเลยครับ ว้า โอ้
นี่ตัดแล้ว
ตัดเลย
ตัด
ดับแล้ววะ
ดับแล้ว
ไม่ได้ดับ
ดับก็เนี่ย ค่อยแต่ไม่ดับ
เอ อ
ก็มันดับ
เฮ้ยทำไมมันตัดวะ เป็นกับอะไรวะ <coughs> เปิดปัดน้ำฝนดิ
น่าจะ
เอา ฝั่งนู้นน่ะ ฝั่งขวาน่ะ
นี่ปัดฝนมาอยู่นี่
เอา เหรอ
ครับ โอ้ปัดได้เหรอ
เจ็ดเกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ดเกียร์เจ็ด
ฮะ
เกียร์เจ็ด เนี่ยเหยียบแรงก็ไม่ตัดด้วยล่ะ แล้วมันเป็นจังหวะเนาะ
ตัดแล้ว
เออ เฮ้ย ตัดเลยไหม อย่าลากอย่าลาก ปิดสวิตช์ใหม่ก่อน เอาแล้วครับเจอปัญหาแล้ว คือวิ่งวิ่งไป มันตัดอัตโนมัติเลยเนาะ ดับเลยเนาะ
ครับ
พี่ว่าต้องจูนกล่องใหม่วะ
นี่กับกล่องเลย
ใช่ไหม แบบนี้ต้องถามช่างปอแล้ว ว่าแต่คันนี้คุ้มว่ะ ได้เครื่องใหม่ <laughs> ถึงแล้วถึงแล้ว คันนี้คุ้มได้เครื่องใหม่ฮะ K13 เครื่องเก่าญี่ปุ่นเลยเพิ่งวางครับ ยังไม่ค่อยได้ใช้งานเลย ดับบ่นี่
ไม่ดับ
เจอปัญหาครับเพราะว่ามันตัดครับเดี๋ยวต้องไปถามเจ้าของดูก่อน
ตัดเลย
อ๋อ เกิดปัญหา ครับดีไหมบอย
ดีอยู่
นิ่งไหม
นิ่งอยู่
โอเค โอเค ไป เดี๋ยวเราลงไปถามเจ้าของรถก่อน เพราะว่ามัน พี่ โย มันตัดไหม มันตัด ตัด
น่าจะต้องไล่น้ำมันมันจอดนานแล้วอ่ะ
เหรอ วิ่งวิ่งไปมันตัดเลยมันดับเลย
พอเราจะเหยียบเร่งๆหน่อยนึง ตัดขึ้นเลย
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวต้องให้ช่างไล่ระบบน้ำมันอะไรซะหน่อย
เป็นกับกล่องหรือเปล่า
ฮะ
กล่อง
ต้องโทรปรึกษาช่างที่
แต่ก่อนมันเป็นไหม
ไม่เป็นนะ
บ่
เออ เดี๋ยวต้องโทรถามช่างเขาหน่อย
พวกระบบนั้น
เออโหบอยป่านนี้ไส้มันล้มหมดแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่ามันจอดนานเลยพี่
เออแล้วไอ้ตรงข้างอ่ะพี่ใส่เป็นไส้กระดาษไว้ด้วยอ่ะ
นั่นแหละ
ไอ้กองลูกดักน้ำก่อนอ่ะลูกยาวเป็นไส้กระดาษ
โอ้แต่เครื่องอย่างงี้เลยพี่
ฮะ
ฟีดเลย
โบหอนปื้อไหม
ฟีดเลยอ่ะ
หอนครับ หอนเหมือน36อ่ะ เนี่ยวางตอนนั้นวางกัน4-5
เครื่องอ่ะ
ตัวไม่หอนนะหอนคันนี้คันเดียวนะ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ขับดีไหม